นะไม่ใช่ว่าไม่เหลือไม่พอนะครับติดลบที่ถามว่าจะทำยังไงนะเราก็ต้องไปหาแหล่งเงินนะเพื่อจะ มาเปลี่ยน เงินกู้สหกรณ์วันนี้เขาดอกร้อยละ 7.5 เราก็ต้องไปหาแหล่งเงินมาเปลี่ยนเป็น ดอกร้อยละ 2ร้อยละ 2.5 นะครับแล้วผู้กำกับโรงพักก็ต้องไปเข้มงวดลูกน้องนะคนไหนมีหนี้สินเอา ในเมื่อ เราหาเงินมาให้แล้วนะครับหาเงินมาให้กู้หาแหล่งเงินมาจากแบงก์ออมสินบ้างอะไรบ้างมาให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจก็เริ่มมีเงินเหลือแล้วเหลือ 3-4 พันอันนี้กำลังใจมาแล้วถูกไหมครับอันนี้มันจะสอดรับกันนะครับนะ เพราะอะไรครับเพราะถ้าผมบอกว่าตำรวจต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันไอ้ข้างล่างเนี่ย ไปไม่ไหว เพราะว่าไม่เหลือเงินเดือนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งต้องทำสองส่วนให้กันอันนี้เป็นความตั้งใจของผมนะครับถ้าผมมีโอกาสเนี่ยนะฮะ อันดับแรกคือสหกรณ์ตำรวจนะครับเราต้องทำให้ตำรวจเนี่ยมีเงินเหลือนะน้ำมาทวนเนี่ยเหลือ 3-4 พันหักแล้วนะครับโดยการเอาดอกถูกไปให้เขาซึ่งวันนี้ผมเรียนว่าแหล่งเงินมีเยอะ นะครับเนี่ยแบงก์ออมสินก็มีนะเหมือนอย่างพัทลุงเนี่ยนะฮะผมต้องเรียนว่า สหกรณ์ออมทรัพย์พัทลุงเนี่ยมีการโกงถึง 1,500 กว่าล้าน นะโกงมา40 กว่าปีแล้วนะผมลงไปจับเนี่ยดำเนินคดีหมดยึดทรัพย์ไปประมาณ 1,200 กว่าล้าน นะแต่อะไรครับนะสหกรณ์กำลังจะล่ม นะ ทีนี้ผมก็คุยกับ ประธานสหกรณ์พัทลุงผู้การจังหวัดว่าขาดสภาพคล่องเท่าไหร่นะเขาบอกว่า ขาดประมาณ300 ล้านนะผมก็ นั่งรถไปหาMD ของแบงก์ออมสินเลยบอกว่าท่าน ผมขอกู้หน่อยนะกู้300ท่านให้ผมได้เท่าไหร่นะบอกได้เลยนะพี่โจ๊กมาเนี่ยผมยินดีให้กู้300นะ ท่านดอกเบี้ยเท่าไหร่ เอา2% นะ เห็นไหมครับพอจาก 7.5 เหลือ2% วันนี้สหกรณ์พัทลุงฟื้นเลยเห็นไหมครับจับคนร้ายได้หมดนะครับไม่พอนะครับนะยังช่วยฟื้นฟูสหกรณ์ให้ด้วยวันนี้ตำรวจพัทลุงมีขวัญกำลังใจนะเพราะอะไรครับจากเดิม 7.5 เหลือ2% นะ วันนี้ตำรวจชั้นผู้น้อยพัทลุงทั้งจังหวัดนะครับ20 กว่าโรงพักเนี่ยมีเงินเหลือทุกคนเลยเหลือคนละ 3,000 4,000 นะทีนี้ถามว่าทำไงต่อผู้กำกับโรงพักก็ต้องไปกำชับว่า เฮ้ยเขาแก้ปัญหาแล้วนะครับนะคุณต้องไม่สร้างหนี้เพิ่มละ นะต้องอดออมละ นะครับนะอันนี้ก็ต้องแบบทีนี้วกมาในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องขวัญใจตำรวจอีกด้านหนึ่งก็ต้องสองมือต้อง balance ตำรวจเราต้องดูแลนะครับต้องทำให้เขามีขวัญกำลังใจนะครับเหมือนกันมือขวาก็ต้องดูแลประชาชนนะแต่ถ้ามืออันใดอันหนึ่งมันด้อยลงไปมันก็ไม่ไหว บอกว่าให้ตำรวจ มีเงินมากแต่ ไม่ดูแลประชาชนก็ไม่ได้บอกว่าให้ตำรวจดูแลประชาชนเยอะนะแต่ตำรวจไม่มีขวัญกำลังใจก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นการเป็นผู้บัญชาเป็นผู้นำเนี่ยถ้าผมมีโอกาสก็ต้องทำให้มัน balance กันนะครับอันนี้มันจะถึงทำให้เกิดจริง มันจะนำไปสู่อะไรครับขึ้นโรงพักไม่ต้องฝากนะพอตำรวจอย่าลืมนะครับว่าตำรวจเนี่ยคนทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ผู้กำกับมันคือจ่าดาบเนี่ยร้อยตรีร้อยเอกร้อยโทนะพวกนี้นะที่เขาจะต้องเป็นมดงานไป นะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นผู้บัญชาต้องหา แรงจูงใจมันอย่างเช่นที่วันนี้ที่ผมกำลังจะทำอยู่นะครับเช่น ท่านดูนะครับ เงินค่าปรับจราจรเงินอันผมใช้ว่าเงินรางวัลแล้วกัน นะเงินรางวัล ตำรวจจราจรที่ไปออกใบสั่งต่างๆนะซึ่งประชาชนเขาจะตำหนิอยู่เรื่อยว่าตำรวจเนี่ยไปออกใบสั่งเพราะว่าหวังได้เงินรางวัลนะแต่จริงๆแล้ว เราต้องเปลี่ยนทัศนคติตำรวจใหม่ว่าการออกใบสั่งเนี่ย เพื่อจะทำให้ประชาชนมีวินัยเพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ยต้องสวมหมวกกันน็อกออกใบสั่งเพื่อจัดระเบียบการจราจรแต่ไม่ใช่ออกใบสั่งเพื่อหวังเงินค่าปรับนะแต่ทีนี้ถามว่า ไอ้เงินรางวัลก็ต้องมีนะตำรวจเราได้อะไรครับได้10,000 เดียวนะ ได้เดือนละ10,000นะจะปรับเป็น100 ล้านก็ได้10,000 เดียวนะแต่วันนี้ท่านดูนะครับ10,000เนี่ย ในกฎหมายเนี่ย30 ปีแล้ว นะ30 ปีในพรบนะ30 ปีเห็นไหมครับ30 ปีได้10,000ถ้าคิดถึงอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้ละใช่ไหมครับเพราะว่าทุกอย่างมันแพงขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องไปดูว่าใช่ไหมฮะคือเราต้องให้ตำรวจเขาอยู่ได้มันต้องเพิ่มจากหมื่นอาจจะเป็น 17,000 16,000 15,000มันต้องเพิ่มเป็นค่าปรับเป็นขวัญและกำลังใจเขาแต่ไม่ใช่ ไปรีดไถชาวบ้านเพื่อหวังออกใบสั่งอย่างเดียวเพื่อจะให้เงินค่าปรับไม่ใช่นะต้องออกใบสั่งเพื่อการบังคับใช้กฎหมายแต่เงินค่าปรับเป็นผลพลอยได้ นะครับอันนี้ต้อง